สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ คลิปก่อนหน้านี้นะผมก็ได้ปะโค้ชเก่งนะฮะ แล้วก็เลยถือโอกาสนะฮะ ให้โค้ชเก่งได้มาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับอันกิจกรรมฟุตบอลครับในการเปิด Academy เอส ที เอ็ม Academy บ้านสันต้นม่วงนะ ซึ่งใครสนใจนะฮะอยากจะให้ลูกหลานได้มาพัฒนาทักษะการเล่นฟุตบอล ร่วมทีมกับอันโค้ชเก่งนะฮะ เอส ที เอ็ม Academy ก็ เชิญติดต่อโค้ชเก่งได้นะฮะจะผ่านทาง G-Folk ก็ได้นะเพื่อใครสนใจอยากจะให้ลูกหลานได้พัฒนาในเรื่องของการต่อยอดเป็นนักกีฬาอาชีพในอนาคตนะผมก็ ภารกิจของผม ในวันนี้นะฮะอย่างที่บอกว่า มาหดน้ำผัก บุ้งนะซึ่งเป็นผักบุ้งเพื่อสุขภาพ สินค้า เขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์เบอร์แรกของ G-Folk ในการขายตลาดกาดนำวิถีของดีตำบลสีถ้อยครับ ซึ่งตอนนี้ก็ต้องมาเริ่มรันปลูกใหม่นะฮะ หลังจากที่เขาได้ขายแล้วสองติดผักบุ้งเขามีขายต่อเพราะฉะนั้นก็ต้องมาวางแผนในการปลูกใหม่แหมรอบหนึ่ง จะต้องทำให้ผักบุ้งขายได้ ทุกวันเสาร์จะต้องมีผักบุ้งไปขายนะฮะ ก็ รดน้ำไปเรียบร้อยละ เล่นเอาเหนื่อยพอสมควรนะครับ อันนี้ก็เริ่มงอกแล้วครับนี่ ปลูกมาได้สามวันครับอ่าศุกร์เสาร์ติดจันทร์เข้าวันที่สี่ละนะและเดี๋ยวครบรอบประมาณวันพุธ ที่จะถึงนี่ผมก็จะปลูกแผ่นแป้งหนึ่งต่อไปเรื่อยๆนะฮะ อาทิตย์ละหนึ่ง หนึ่งแปลงยาว ก็ให้กำลังใจในการ ขายผักบุ้งเพื่อสุขภาพตัวนะฮะ ผัก อะไรนะผักเพื่อสุขภาพ G-Folk นะ อร่อยอิ่มท้องอิ่มบุญครับผมอ่าซื้อได้ตี กาดของถมครับกาดนำวิถีของดีตำบลสีถ้อยทุกวันเสาร์อ่าแรงๆกับไปแวะซื้อได้แล้วก็มีกิจกรรมดนตรี G-Folk Music Sport ท่านตัวนะฮะ อ่าหลังจากที่อันผมได้บอกไปในคลิปที่แล้วว่าความตั้งใจผมอยากจะมาสรุป กิจกรรมสองกิจกรรมอ่าที่เราได้ทำวันเสาร์วันอาทิตย์ที่ผ่านมานั่นก็คือกิจกรรมการแสดงดนตรีอ่า G-Folk Musicsports เพื่อระดมทุนอ่างบประมาณในการ อ่าป้าละออนไปทำกิจกรรมการแข่งขันฟุตบอลอ่าสองลมซัมเมอร์คัพอ่าฟุตบอลเพื่อละออนก็ ที่ผ่านมาแต่ว่านี่ ก็จะได้มาสรุปยอดในการบริจาคให้ สมาชิกที่ติดตามได้ฮู้ได้หันตัวให้ละออนได้ฮู้ตัวว่าเรามีผู้ปกครองสนับสนุนอยู่นะฮะ แล้วก็ ผมก็เลยถือโอกาสสรุปสองกิจกรรมรวมกันในคลิปนี้เลยรวมถึงกิจกรรมการไปแข่งแต่ว่าตัวประทับใจอย่างมากๆครับละออนใจสู้แล้วก็ ประสบการณ์ครั้งนี้ผู้ปกครองก็สนับสนุนเต็มที่ เริ่มจาก การ เล่นดนตรีก่อนนะฮะในวันเสาร์ที่ผ่านมาก็ต้องขอขอบคุณนักดนตรี หลักๆทั้งสองท่านนะฮะก็จะมีไอ้พงกับน้องตั้มนะมาเป็นมือกีตาร์แล้วก็เป็นนักร้องฮื้อโต้ยแล้วก็ นักร้องรับเชิญนะฮะปหลวงเอ็ม เมียปหลวงเอ็มเปิ้นก็มา แจมมาเล่น ก็ถือว่าสนุกสนานครับแล้วก็มาช่วยสร้างสีสันให้กับตลาดกาดนำวิถีโต้ยนะฮะ เงินบริจาคที่ได้รับการสนับสนุนจากสมาชิกโต้ยทั้งผู้ปกครองโต้ยแล้วก็ลูกก้าที่เปิ้นไปเดินผ่านไปผ่านมายอดทั้งหมดที่เฮารวมได้ อ่า หนึ่งพัน สี่ร้อยแปดสิบบาทครับอ่า หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบบาทซึ่งอ่ ผู้ปกครองกับอันผอ.ธีรพงษ์เอ่อเพื่อนผมครับที่อยู่โรงเรียนดงบุญนาคก็มาช่วยสนับสนุนกิจกรรมนี้โดยต้องขอขอบคุณ มาณที่นี่แล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านที่บ่ได้เอ่ยนามนะฮะ งบประมาณในการได้จากการ ระดมทุนครั้งนี้เขาก็มีการใช้จ่ายในเรื่องของการเดินทางต่อวานะครับผมก็ได้นำไป จ่ายค่าสมัครเข้าร่วมกิจกรรมสองทีมครับทีมละสี่ร้อยบาทก็เท่ากับว่า แปดร้อยบาทเป็นในส่วนของการสมัครในการร่วมกิจกรรมนะฮะ ส่วน การเดินทางเราได้ประสานงานขอความอนุเคราะห์จากอัน ท่านพระครูประยุทธ์สินสุนทรนะครับเจ้าอาวาสวัดศรีบุญชุมครับ บ้านประซัก ก็ขอความอนุเคราะห์ในเรื่องของ พาหนะในการป้าละอ่อนไปแข่งนะเขาก็ได้น้องสงกรานต์นะฮะเป็นรถสีม่วงเป็นรถแต่งแฟนซีสวยงามอลังการมากครับโอ้แต่ละคนไปนี่ ตื่นเต้นนะฮะนักกีฬาทีมอื่นนี่หันแล้วตื่นเต้นเลยนะฮะ ก็ถือว่าได้รับความเมตตาจากท่านพระครูนะสนับสนุนเรื่องยานพาหนะมานะซึ่งท่านพระครูก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับว่ารถกันนี่เนี่ยจริงๆแล้วจะใจ เป็นงานของหมู่บ้านเป็นหลักนะบ่ใจได้บ่ได้ใจงานนอกนะแต่เพื่อ G-Folk เลยก็อ่าคือเป็นกรณีพิเศษนะก็ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านพระครูประยุทธ์สินสุนทรมาณที่นี่ตัวนะครับผมแล้วก็ผมก็ได้ ช่วยสนับสนุนนะครับในเรื่องของการน้ำมันน้ำมันฮือกับอันตัง ตังวัดไปนะใส่ซองไป แปดร้อยบาทนะฮะรวมการน้ำมันรวมการ บำรุงรถไปเลยนะฮะแล้วเดี๋ยวแหมน้อยครับวันเสาร์ใครอยากจะสนับสนุน ในการซื้อรถของท่านพระครูนะฮะก็ไปแอลฟังดนตรีได้ครับเดี๋ยว เสาร์หน้าเขาอาจจะมีสักกล่องหนึ่งเอาไว้บริจาคสำหรับสมทบทุน ผ่อนรถกันนี่เอาไว้ให้ทางวัดได้ใจประโยชน์ในหมู่บ้านตัวแล้วก็เพื่อในอนาคต เด็กๆนักฟุตบอลของเขาจะได้ใจบริการ ท่านพระครูได้แหมนะฮะก็มาช่วยกันนะครับบอกบุญครับว่าอัน รถกันนี่ผ่อนจ่ายไปได้แล้วกึ่งหนึ่งละนะฮะมูลค่า ตีเป็นซื้อมานี่แสนปลายก็ผ่อนไปประมาณ แปดหมื่น ครับเหลือแหมกึ่งหนึ่งก็ยังต้องการความช่วยเหลืออยู่เพราะฉะนั้น ใครอยากสนับสนุน ผ่านทาง G-Folk นะฮะวันเสาร์หน้าก็ไปฟังดนตรีกันแล้วก็ไปหยอด กล่องแล้วก็เดี๋ยวเขาจะได้นำไป ถวาย ท่านพระครูที่วัดนะฮะ แต่ถ้าจะสนับสนุนโดยตรงเลยตีท่านพระครูประยุทธ์ก็สามารถสนับสนุนได้ที่บัญชีของ วัดศรีบุญชุมได้นะฮะแต่หมายเลขบัญชีนี่ผมจำมาได้ละเดี๋ยวเอาไว้ประชาสัมพันธ์กันในวันเสาร์ตัวนะฮะ ก็ ในเรื่องของ ค่าใช้จ่ายนะฮะเงินบริจาคทั้งหมดก็ใจหลักๆไปในสองกิจกรรมนี้นะฮะส่วน เสื้อทีมนะฮะสองทีมทีมละสิบตัวนะฮะก็ถือว่าเป็น สปอนเซอร์โดย G-Folk Musicsports นะฮะก็ถือว่างานนี้ในเรื่องของการทำเสื้อ G-Folk ก็ถือว่าเป็นสปอนเซอร์ให้กับน้องๆเด็กๆนักกีฬาไปเลยนะได้มีเสื้อสวยๆงามๆใส่ลงสนามก็ ถือว่าเป็นการเปิดตัว ในการ ทำธุรกิจขายเสื้อกีฬาของ G-Folk ตัวนะฮะนี่ฮะโลโก้ G-Folk Musicsports ครับแหมน้อยเขาจะมีแบรนด์เสื้อยืด เอ่อ G-Folk Musicsports เอาไว้ให้ละออนใส่ เล่นกีฬากันนะใครที่สนใจอยากจะใส่เสื้อสบายๆนะฮะก็มาเลือกซื้อ เสื้อแบรนด์ G-Folk Musicsports ได้ครับ ซึ่ง เสื้อของผมจะแตกต่างจากที่อื่นครับจะสังเกตว่าเวลาผมทำงานหรือว่าผมใส่ไปไหนมาไหนผมจะใส่เสื้อยืดที่ทำจากผ้าไมโครครับเป็นผ้าไมโครที่ระบายเหงื่อได้ดีใส่สบายครับ บ่เหนียวติดตัวแล้วก็แห้งเร็วครับ ผมก็เลยชอบ หลายคนบอกว่าทำไมบ่เอาเสื้อ ฟุตบอลงามๆให้ละอ่อนเป็นเสื้อพิมพ์ลายนะฮะ สวัสดีครับ เป็นเสื้อพิมพ์ลายนะฮะสกรีนสวยๆงามๆนะ เอ่อซึ่ง ผมเคยลองเอามาใส่แล้วเสื้อหมูนี่มันรู้สึกว่ามันจะระบายอากาศบ่ค่อยดีครับเวลาเหงื่อออกมันจะเหนียวติดตัวและมันระคายผิวอันนี้ผมบ่ได้ เอ่อบ่ได้เขาเรียกว่า ด้อยค่าของเสื้อหมูนี่นะฮะแต่เป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมนะผมก็เลยคิดว่าเอ่อ อยากจะได้ผ้าเสื้อผ้าที่เล่นแล้วก็ใส่สบายมากกว่าเน้นเน้นความสวยงามของเขาอาจจะดูพื้นๆนะฮะเป็นสี สีโดดๆนะแต่ผมคิดว่าเน้นที่ความสบายแล้วก็ราคาถูกตัวและที่สำคัญครับมันเป็นผ้าที่เย็บมือครับเย็บเย็บด้วยจักรบ่ได้เย็บบ่ได้เย็บด้วยเครื่องจักรนะหรือใช้คอมพิวเตอร์ทำนะเป็นใจคนทำเนี่ยนะมันจะได้ช่วยค่าแรงของคนเย็บคนสกรีนตัวโดยเฉพาะการสกรีนเนี่ย ผมใช้บริการ ร้านสกรีนที่อยู่กรุงเทพที่ สนับสนุน support กันมาตั้งแต่ต้นเลยนั่นก็คือร้าน Two Tan and Screen ครับเป็น รับสกรีนเสื้อราคาถูกซึ่ง การซื้อเสื้อของ G-Folk เขาก็จะได้ช่วยในเรื่องของค่าแรงของ คนที่ไปทำงานสกรีนตัวครับตอนนี้นี่รู้สึกว่างานสกรีนนี่จะน้อยลงครับคนที่ทำงานสกรีนนี่จะตกงานเยอะขึ้นเนื่องจากมี นวัตกรรมในเรื่องของการทำเสื้อ พิมพ์ลายสีขึ้นมานะเพราะฉะนั้น รายได้ของคนทำงานสกรีนก็จะน้อยลงผมก็เลยว่าเอออยากจะ support เป็นส่วนหนึ่งส่วนเล็กๆที่ช่วยสนับสนุนงานสกรีนให้มันยังคงอยู่เพราะมันมีความเสน่ห์ของความเป็นดั้งเดิมผมชอบแบบนี้ครับก็เลยนำเสนอแบบนี้ถ้าใครสนใจก็ ไปติดตามที่ตลาดนำวิถีของดีตำบลสีถ้อย ผลิตภัณฑ์ชิ้นที่สองของ G-Folk ต่อจาก ผักบุ้งเพื่อสุขภาพแล้วก็จะเป็นเสื้อ G-Folk ครับมีทั้งเป็นผ้าคอตตอนนะมีทั้งเป็นผ้าไมโครนะสำหรับ ผู้ปกครองคนไหนอยากจะใส่ไว้เป็น อ่า เขาเรียกว่าสมาชิกหรือเป็นกำลังใจให้กับการทำงานของ G-Folk ก็ไปสนับสนุนกันได้ซึ่ง เสาร์ที่แล้วนี่เขาก็ได้ขายเสื้อไปได้ประมาณ สี่ถึงห้า ตัวนะฮะก็ต้องขอขอบคุณลูกค้ากิตติมศักดิ์หลายๆท่านโอ้แวะมาสนับสนุนอ่าทำมา บักกี่ตัวแต่ก็ยังมี คนมาถามซื้อเดี๋ยวต่อๆไปจะหาทุนครับมาทำเสื้อขาย ก็ลายสวยๆก็จะมีแตกต่างกันออกไปแล้วก็ลายอื่นๆจะออกแบบมาเรื่อยๆ อ่าแต่ตอนนี้เขาได้เริ่มต้นละในการตลาดของถมก็ฝากผลิตภัณฑ์ชิ้นที่สองให้กับ ท่านผู้ชมได้ติดตามและก็สนับสนุนกันตัวครับผมอ่า อันนี้ก็เป็นสรุปในเรื่องของภาคดนตรีไปเป็นที่เรียบร้อยละอ่าและแถมอย่างหนึ่งครับวัตถุประสงค์ของการทำเวทีตรงนี้นะฮะ G-Folk อยากจะทำเป็นเวทีไว้แสดงความสามารถของสมาชิกที่อยากจะ อ่าโชว์มาปล่อยของใครที่มีความสามารถทางการร้องเพลงอ่าเขามีทีมงานมีคาราโอเกะฮึนะฮะหรือว่าอยากจะร้องแบบดนตรีสดเรามีนักดนตรีฮึ หรือใครอยากจะเล่นเองร้องเองนะฮะมีกีตาร์ไฟฟ้ามาเสียบได้เลยตู้ลำโพงอย่างเฮามีนะแล้วก็ในเรื่องของการนั้นต่อยอดของกิจกรรมตัดนี้เดี๋ยวก่อยไปว่ากันว่ามันจะต่อยอดไปได้จะได้พ่องนะแต่อยากจะมีเวทีสักเวทีหนึ่งไว้ให้กับคนที่มีใจรักในการเล่นดนตรีไปแลกเปลี่ยนความรู้ไปได้ อู้ได้จ๋าได้ฟังแสดงความสามารถเป็นนั่งกินนั่งแอล สร้างสังคมกลุ่ม G-Folk Music Sport ขึ้นมาแห่งหนึ่ง กลุ่มนะครับ อ่าเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเยาวชนตัวนะครับผมอ่า ส่วน การต่อยอดในเรื่องของการ เล่นฟุตบอลแต่ว่านี่ผมถือว่า อ่าละออนทำได้ดีมากครับหลังจากนี้อ่าเขาจะมีการพัฒนาระบบในการฝึกสอนให้เป็นระบบระเบียบเพื่อต่อยอดให้ละออนมีพื้นฐานทักษะที่จะสามารถไป แข่งกับทีมอื่นๆหรือว่าอ่ามีทีมไหนที่ สนใจอ่าเห็นละออนของเขามีแววอยากจะสนับสนุนอ่า ผลักดันต่อให้ไปได้สูงขึ้นก็ อ่าสามารถมา เลือกมาช็อปเอาได้เลยนะฮะละออนคนไหนพร้อมที่จะเข้ากับทีมไหนก็ อ่าเฮายินดีสนับสนุนให้ไป อ่าหาประสบการณ์กับทีมต่างๆนะแต่ถ้าบ่ได้มีเป้าหมายถึงขั้นแบบเล่นแบบ เป็นมืออาชีพ อยากจะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์มาออกกำลังกาย แล้วก็มีทักษะฟุตบอลมาม่วนด้วยกันกับกลุ่มสมาชิก G-Folk หนองเล็งทรายก็ มารวมตัวเล่นกันได้ครับที่สนามฟุตบอลหญ้าเทียมเทศบาลตำบลแม่ใจหนองเล็งทราย ก็ G-Folk ยินดีให้การต้อนรับนะสมาชิกทุกคนก็ยินดีต้อนรับนะพ่อแม่พี่น้องคนไหนอยากให้ลูกให้หลานมาก็ มาได้เลยอ่าแต่ การมาเราจะต้องมีเสื้อสีที่มันโทนเป็นทีมเดียวกันน้อย เพราะฉะนั้นก็ต่อไปครับสมาชิกท่านไหนอยากจะให้ลูกหลานมาเล่นกับ G-Folk ก็สนับสนุนกิจกรรม G-Folk ด้วยการซื้อเสื้อหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มาเล่นด้วยกันได้เลย มันมีการใช้จ่ายเพิ่มเติมแหมละนะฮะนอกเหนือจากการ ไปออกทำกิจกรรมต่างๆ ที่จะต้องมีการ ลงขันกันนะเพื่อ support ในการจัดกิจกรรม เพราะว่า อิดครับบอกตรงๆเลยว่าอิดมากโอ้ขนาดผมทำสองวัน ดนตรีวันหนึ่ง กีฬาวันหนึ่งนี่โหน็อกเลยครับ แต่มีความสุขนะเห็นละออนไปแล้วมีความสุข โอ้ทำผลงานได้เยี่ยมมาก ถ้าใครดูคลิปก่อนหน้านี่โอ้ละออนเข้าบ่ธรรมดาครับ สามารถ ตีเสมอนะครับ เล่นเสมอกับเจ้าภาพได้นะจนหมดเวลาเราต้องมาดวลจุดโทษกันนะถึงแม้ว่าจะก้านไปแต่โอ้แมตช์นี้นี่คือได้ใจครับ ถือว่าหนองเล็งทราย เอฟ ซี ได้ไปเปิดตัวที่สนามสองลมสเตเดียมให้ สมาชิกฟุตบอลได้หันละและเดี๋ยวแหมน้อยครับ คิดว่าคงจะมีแหมหลายๆแมตช์อยู่ที่เขาได้มี โอกาสได้เข้าไปสร้างสีสันไปร่วมสนุกตัวก็อย่าลืมคอยติดตามให้กำลังใจละออนตัวนะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน อย่าลืมคอยติดตามการทำงานของ G-Folk ต่อไปครับ สวัสดีครับ